เห็นว่า
ข่าวกิ๊กกันนอกจอ
ครับ ครับ หมายถึงว่ารู้สึกยังไงใช่ไหมครับ
จริงหรือไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยก็เพิ่งเจอกันเนี่ยแหละครับครั้งสองครั้งเองครับ ก็ ยังไม่มีอะไรครับผมก็ร่วมงานกันปกติครับผม
แต่ว่าจีบไหมคะ
ครับ
มันมีข่าวออกมาได้ไงคะว่ากิ๊กกันไป มีอะไรซีนหวานกันหรือเปล่า
อาจจะเป็นจากผลงานด้วยแหละครับที่ทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เพลงนี้เราเลือกนางเอกเองไหมคะเลือกแคทเองไหม
ช่วยกันเลือกครับช่วยกันเลือกก็คือเห็นเขาจากผลงานอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วเราก็ประทับใจแบบเห็นแล้วแบบมันน่าจะเหมาะกับเพลงเราแล้วก็แบบว่าภาพเขาเวลามันจะต้องเปียกน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดูว่าเขาน่าจะเหมาะอะไรเงี้ยครับผมยาวสวย
รู้ไปถึงเขาเปียกน้ำ
ครับ คือผมเดาว่าน่าจะแบบใช่ครับใช่ครับ คือเดาๆครับจินตนาการเอาครับ ช่วยกันเลือกช่วยกันเลือก
ร่วมงานแล้วเขินไหมคะ
ก็เขินครับผมเขินเพราะว่า ก็มันด้วยซีนด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับผมก็ไม่ได้ทราบก่อนว่าแบบจะ ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เกรงใจเขาเหมือนกันครับ
จริงๆเราชอบเขาไหมคะ
นอกจอเราจีบเขาไหม
เราชอบเขาไหมคะ
ก็โอ้ยถ้าพูดถึงจีบเลยก็ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับผมเพิ่งเจอกันเองครับผมแล้วก็แต่ก็คือประทับใจเขาทำงานเก่งแล้ว ก็เป็นคนดีครับ
ขอไลน์ขอเบอร์ไว้ยังคะ
มี contact
ครับ
ขอไลน์ขอเบอร์ไว้
ยังไม่มีครับผม
มีแล้ว
เพิ่งเจอกันเองครับเพิ่งเจอกันเองครับ
จริงเหรอเก้าไม่มี contact
ก็เขาน่ารักดีครับน่ารักดีครับ
มีโอกาสไหมคะ
ครับถามตรงนี้เลยนะฮะครับ
แคทว่าไงบ้าง
ขนาดนี้
ค่ะ
เขาพูดมาขนาดนี้เราตรงสเปคเหลือเกินเรารู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีใจค่ะได้ร่วมงานกับเก้าค่ะนี่ก็เป็นครั้งแรกเก้าน่ารักค่ะเก้าเป็นใจดี
ถ้าเกิดข้าวเขาชอบแบบนี้เรารู้สึกไงบ้างคะ
ไม่รู้ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ
มีโอกาสลุ้นไหมคะ
ค่ะ
มีโอกาสลุ้นไหมคะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
จริงๆเรามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะไม่มี
โสดเก้าเขาโสดเก้า
ครับผมครับ
เรามีคุยกันส่วนตัวอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะไม่มีคุยกันส่วนตัวเลยค่ะก็เนี่ยค่ะมีโอกาสได้ร่วมงานกันนี่ก็เจอกันครั้งสองครั้ง
ฝั่งแคทเองประทับใจอะไรเก้าไหมคะตอนร่วมงานแล้ว
อ๋อประทับใจเหรอคะก็ เก้าเป็นคนน่ารักค่ะร่วมงานแล้วก็ตอนแรกก็แอบเขินๆเพราะว่ามีซีนแบบว่ากุ๊กกิ๊กเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเก้าเป็นคนน่ารักค่ะเขาก็มีการแบบพูดคุยแล้วก็ขอโทษกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างในซีนมีเขินกันไหมคะเพราะว่ามันต้องถึงตัวอะไร
เขินครับ
เขินนะคะ
ครับ
ตอนนี้เก้า
เป็นพระเอกนางเอก MV เราจะมีไปทานข้าวด้วยกันไหมคะฉลอง
ฉลองล้านวิวอะไรอย่างงี้สมมติ
โอเคนะ
ครับ ก็ไม่แน่ครับไม่แน่ให้มันได้จริง ๆ ก็ดีเหมือนกันครับ ค่อยว่ากัน
ดูเหมือนเราหยอดเหมือนกันนะ
อะไรนะครับ
หยอดเหมือนกันนะ
ไม่นะครับพี่ครับ
เก้าในชีวิตจริงโสดไหมอ่ะ
เขินเขินครับ
ในชีวิตจริงหนูโสดไหมหรือมีคน
โสดครับผมก็คุยเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
เรื่อยๆด้วย
คุยคือแบบเราก็มีแบบ ตามปกติวัยรุ่นอะไรเงี้ยครับ
น้องไม้ล่ะคะ
ครับ
คุยอยู่ไหมคะ
ก็คุยบ้างครับคุยเรื่อยๆครับใช่ครับ
อย่างนี้ใครเขาจะคิดว่าเราคุยเยอะหรือเปล่า
<laughs> ไม่เราก็คุยแบบเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
แต่แคทนี่สเปคไหมคะ
ครับ
สเปคไหมคะ
ก็จริงผมไม่ได้มีแบบสเปคตายตัวอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ดูแบบ ดูที่นิสัยดูแบบว่าใจคอแบบเข้ากันได้อะไรเงี้ยมากกว่าครับ
แล้วรู้สึกใช่ไหมคะ
ได้ไหมคะ
ก็ยังไม่ค่อยได้คุยกันเลยครับ ใช่
คุณแม่คะตอนนี้ถ้าเรามีแฟน
ครับ อะไรพ่อแม่ผมใช่ไหมฮะ
ถ้าเรามีแฟนตอนนี้แม่โอเคไหม
โอ้ยถามแม่ผู้หญิงดีกว่าครับผม แม่ผมคือแม่ผมอะไม่ แม่ผมเขาก็ลูกชายอะครับ ก็ตามสบายอะไรเงี้ยปกติครับใช่
ตอนนี้ก็คือว่ายังไม่คุยกันยังไม่ได้คุยเพิ่งรู้จัก
โอ้ ครับ
ไม่มีอะไรค่ะแค่ร่วมงาน
ใช่ร่วมงานกันครับใช่ครับ
แล้วจะมี
มันวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แล้วมั้งครับ
อันนะวันนี้อยู่ในขั้นไหนคะเพื่อนร่วมงาน
โอ้เพื่อนร่วมงานใช่
มีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกไหมคะ
ถ้ามีก็ดีค่ะ
ครับ
ไลน์กับเบอร์ส่วนตัวนี่มีไหมคะตกลงเมื่อกี้ไม่ตอบ
พี่ครับ
มีไหมมีไหม
โอ้ก็ยังครับ
ยังไม่ได้ขอจะขอไหม
พี่ถามขนาดนี้ พี่ขอเขาเองเลยนะครับผมไม่เกี่ยวแล้วเนี่ยครับ ครับ
ก็จะเขินเนาะ
เขินเขินเขินจริงโอ้โหพี่ คนเยอะขนาดนี้ครับ
อันนี้ไม่ใช่การเปิดตัวใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ ครับเปิดตัวนางเอกเปิดตัวผลงานเฉยๆครับใช่ครับครับ